火影になるまで絶対死なねえからよ。
Hi สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Jump Assemble นะครับผมนะตัวละครที่ผมรอคอยมันเนิ่นนานแสนนานนะครับผมในที่สุดเราก็ได้มาครอบครองแล้วนะครับผมซึ่งชายคนนั้นก็คือพี่หลงหรือว่า Roronoa Zoro นะครับในที่สุดผมก็ได้มาครอบครองสักทีนะครับจากการเปิดกาชาประมาณ10กว่ารอบนะครับ10 11รอบประมาณนั้นนะฮะเปิดตั้งหลายรอบกว่าจะได้มานะครับส่วนกาชาในตอนนี้ที่กำลังมีอยู่ก็จะมีอยู่2คนนะครับผมลูกพี่โซโลพี่หลงของเรากับน้องคิรัวนะฮะโซดิกนะฮะแหมสองตัวละครนี้ก็ตัวตึงทั้งคู่นะในเรื่องนี้ครับในอนิเมะตัวตึงทั้งคู่เลยเอาล่ะเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าฮะไปถือว่าเจอห้องเร็วอยู่นะ ลูกพี่โซโลแกเป็นป่านะครับผมจริงๆเอาไปอยู่ไอ้นี่ก็ได้นะฮะไปยืนเลน dual ก็ได้นะฮะ เรียกว่า dual แล้วกันเลนหนึ่งหนึ่งนะครับผม นะ เอาลูกพี่แกไปยืนเลนนั้นได้เหมือนกันเอาล่ะไปเริ่มเก็บกันเลยลุย Hi ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับผมนะครับผมจะเลือกเป็นอัพ skill 2นะครับในต้นเกมเนี่ย skill 1เอ๊ะเลเวล1จะอัพ skill 2ในช่วงเลเวล1ตอนต้นเกมนะครับผมเพื่อที่จะเอามาใช้ในการฟาร์มเนี่ยแต่จริงๆก็เป็น skill 1ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น skill 2มันจะได้2 stack ไง ซึ่งในคลิปที่ผมแนะนำไปเนี่ย ก็2 stack ก็คือการปั่นนะฮะ ซึ่งมัน นี่เป็นไงล่ะ damage นะ รู้สึกว่า damage น่าจะเยอะกว่าจำไม่ผิด369เดี๋ยวนะ กดดีไม่ได้ นี่นะ โอเทสึโนกิ มันเป็น 280ก็จริงแต่ว่ามันโดน damage 2ครั้งนะครับขึ้นลง1ปัดไป ปั่นนี่ไง โดย combo หลักๆที่ผมจะมาใช้ฟาร์มเนี่ยก็ง่ายๆครับหลังจากมี2 skill แล้วก็จะเป็น skill 1ปุ๊บฟาดไป1ทีแล้วก็ตามด้วย skill 2แล้วก็ปั่น ประมาณนี้นะครับ จะให้เกิดความพริ้วในการต่อสู้เนี่ยผมแนะนำให้อัพเป็น skill 1นะครับผมจะได้ cooldown เร็วๆหน่อยเนาะเฮ้ยเพื่อนโดน อะไร นี่แน่หิวเกินไปเปล่าหิวเกินไปเปล่า นี่นะอ้าวไม่ถอยด้วยเอ้ยอย่าลัด อย่าลัดอย่าลัด ไม่ให้ลัดนะ ไม่ให้ลัดนะครับอ้าวเฮ้ยผิดทาง ไม่ได้เล็งด้วยเมื่อกี้ กดได้กดเนี่ย นี่นะเขายืนติดป้อมอะแกงไม่ได้ครับ น่าจะต้องฟาร์มก่อนนะ ตัวฟาร์มเกมนี้ค่อนข้างฟาร์มไวมากเลยนะครับเลเวลคือเร็วเป็นอันดับหนึ่งของทีมเลยมั้งนะ ถ้าเกิดเราฟาร์มถึงตั้งแต่ buff ถ้าเป็นของผมนะของผมจะเริ่ม buff red ใช่ไหมฮะถ้าเกิดผมฟาร์มตั้งแต่ red ขึ้นไปเนี่ยจนไปถึง buff blue เนี่ย มันก็จะเลเวล4ได้ ultimate พอดีเลยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยโดยที่ว่าเราไม่ต้องฟาร์มหลุมนี้ก็ได้นะ สำหรับผมนะครับใครถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับสำหรับผมผมถนัดแบบนี้นะ ฟาร์มประมาณนี้ เอาเฮ้ยเพื่อนไปครูตายป้อมเหรอผมว่า bot ว่ะ <laughs> แมตช์นี้แม่ง bot แน่เลยคือพักนี้ผมไม่ได้เล่นเลยครับต้องยอมรับกันตรงๆนะฮะสำหรับเกม Jump Assemble นะผมไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่เปิดได้ลูกพี่โซโลมาแล้วก็รู้สึกว่าใจฟูนะฮะก็เลย กลับมาเล่นนะกลับมาทำคลิปซะหน่อยรวมถึงตอนนี้ rank เกมนี้เขาได้ re-rank ไปแล้วนะครับซึ่งก็น่าจะเป็น bot แหละชัดเจนละโรอ่อนเกินไปนะฮะ bot แน่นอนชัวร์ป้าบ 100% ไหนๆก็มาแล้วขอฟาร์มเลนหน่อยนะจ๊ะอุ้ย ทำร้าย bot นี่ stack ที่3เฮ้ย เผลอตีไปหนึ่งทีไม่ติด stack 3ส่วนไอเทมของลูกพี่โซโลนะครับผมปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับผมจะเลือกเป็น recommend นะฮะก็คือพวกไอเทมแนะนำอย่างเดียวเลยนะแต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์บ้างนะครับ ในส่วนบางตัวละครเนี่ย สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะฮะเดี๋ยวผมแนะนำให้แป๊บนึง สำหรับบางตัวละครนะครับจะมีความสามารถในการดูดเลือดซึ่งในเกมนี้ก็มีไอเทมตัดเลือดเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะชี้เป้าให้นะครับว่าคือไอเทมไหน ซึ่งมันก็นะหน้าตาคล้ายๆกับเกม MOBA ที่ผมรู้จักนะครับมันก็นี่ก็บอกชัดเจนนะครับผม Reduce Enemy HP Regen นะฮะก็คือเหมือนตัดเลือดนั่นแหละระดับหนึ่งนะครับผม ไม่ละเอียดมากแล้วกันในด้านนี้นะเพราะว่ายังไม่ได้ศึกษาได้ดีพอนะฮะ จะขอไม่ละเอียดมากแล้วกันแต่ที่แน่ๆก็คือให้รู้ไว้ว่าไอเทมนี้เป็นไอเทมตัดเลือดแล้วกันนะครับผมช่างมันแล้วกัน เอาไอหมอนี่ก่อนเราจะมาปล่อยตรงป้อมกลางแล้วกันนะครับผมให้เขาพุ่งชนป้อมแล้วทำ damage ความเสียหายมหาศาลนั่นเอง แต่ไม่แน่ใจว่าป้อมจะ ระเบิดไหมโอเคฮะสภาพนี้ ยังไงก็ bot นะ น่าจะเป็นเพราะไม่ได้เล่นนานนะผมพอกลับมาก็คือเขาให้ไปเจอกับ bot ก่อนนะเพื่อดึงฝีมือก่อน เฮ้ย ปิงปะเนี่ย อุ้ยค้างเฉยเมื่อกี้ค้างนะครับผมกดอะไรไม่ได้เลยตัว อันติ เรียบร้อยฮะ นี่นะ3 stack ก็จะเป็นการปล่อยโอ้โห ผมเกลียด ระบบ ผมเกลียดระบบของเกมนี้อย่างหนึ่งก็คือ มันยังไม่เสถียรนะฮะ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าจะเป็นการเปิดเกมเต็มแล้วก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าการโจมตีหรือการล็อกเป้าของเกมนี้มันไม่เสถียรเนี่ย <laughs> ช่างมัน เราพาลูกพี่หลงเราไปฟาร์มต่อดีกว่าเพิ่งออกป่ามาไม่นานก็เข้าธุดงค์ต่อซะแล้วนะตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บปั่น โอ้โหมัน easy ไปอ่ะผมว่า มันต้องจบเร็วแน่เลย เดี๋ยวผมมีคลิปแถมให้อยู่นะฮะเดี๋ยวผมมีคลิปแถมให้แต่ว่าจะไม่ใช่คลิปที่แบบมานั่งพูดแบบนี้นะ จะเป็นแบบว่านั่งเล่นเพียวๆเลยนะฮะเป็นคลิปแถมแล้วกัน โหมัน easy ไปว่ะอันนี้นะอันนี้คือหินของเอนดี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเขาตายเขาจะกลายเป็นหินที่สามารถกลิ้งได้นะครับแล้วก็สามารถเกิดตรงนั้นได้เลยนะครับผมนะเมื่อระยะเวลาเกิดครบนะฮะปึ๊บเอา stack 3หน่อยซะดีกว่า ที่จริงผมกดโจมตีไป1ครั้งก่อนที่จะ ultimate นะแต่ว่าช่างมัน นี่นะ โห ถ้าเจอบอทก็สบายเลยฮะจริงๆบอทเกมนี้ไม่ค่อยเก่งนะครับผม ต้องไปเจอบอทของLeague of Legends Wild Rift นี่ครับที่ผมเคยเจอมาในบอทนี่บอทค่อนข้างตึงนะเขาพูดตามตรงนะบอทเขาแบบ คือเก่งกว่าคนเล่นอีกอะ จริงนะ เท่าที่ผมเจอมานะฮะ <laughs> ทำบอทระดับโหดมาอย่างนี้คือข้อดีมันมีอยู่อย่างหนึ่งครับผู้เล่นใหม่ที่เขาแบบไปฝึกกับบอทเนี่ย พอเขาแบบผ่านบอทพวกนั้นมาได้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีฝีมือระดับที่เอาไปเล่นกับคนได้ระดับหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้ ฝีมือสามารถเล่นยังไงให้เขาไม่ด่าได้นะ <laughs> เฮ้ย ต้อง อย่างนี้สักหน่อยแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามนี่ combo ที่สวยงามเหลือเกินเฮ้ยเก็บไอ้นี่ลด cooldown skill ปึ๊บนี่นะได้เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยเอ็นดี้เจอกันหน่อยปึ๊บปึ๊บปล่อยครั้งที่3 ultimate ตาย stun ด้วย สวยงามจริงๆ สำหรับ combo สุดแสนง่ายดายของลูกพี่โซโลเรานะครับเป็นตัวละครที่ combo เข้าใจง่ายมากนะครับ ถึงแม้ว่าแรกๆอาจจะงงเรื่อง stack ของเขานิดนึงแต่ว่าไม่ต้องงงนะครับ stack ก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะฮะ1 stack จะเป็นการฟาดฟันลงมาปึ๊บ เนี่ยส่วน2 stack นะครับผมพอฟันขึ้นฟันลงแต่ย้ำนะครับต้องโดนทั้ง2ครั้งนะครับตอนทั้งครั้งขึ้นกับครั้งลงนี่ก็จะเป็นการฟันส่วนครั้ง3ก็จะเป็นการปล่อยทอร์นาโดออกมานะครับผมไม่ใช่ทอร์นาโดดิปล่อยคลื่นดาบนี่แน่เป็นไงเล่าโอ้โห จังหวะเป๊ะมาก เจอหน่อยอิโนเอะนี่นะ ครั้งที่3อ้าวเฮ้ย ติดโล่เขา ติดโล่อิโนเอะกันได้ทุกอย่างนะฮะโล่นาง นี่โจมตีระยะไกลก็คือกันได้หมดเลยแต่ถ้าในเกมจริงนะครับเราน่าจะต้องออกอะไรที่ทำให้ลูกพี่หลงของเราเนี่ยยืนได้หน่อยนะนี่ก็คือเกราะตัดเลือดเหมือนกันนะครับผมฟอร์ดวิฟนะฮะอ่านถูกไหมอ่านผิดขออภัยนะ ซึ่งผมขอเป็นไอ้นี่แล้วกัน มาอย่างนี้แหละต้องรีบจบแล้วนะ ก่อนที่มือถือผมจะ ไม่ไหว <laughs> เราจะไม่เลี้ยงบอทดีกว่าเสียเวลาเอาไว้เจอเกมเจอคนจริงๆเนี่ยมันต้องตึงนะฮะผู้เล่นเกมนี้เริ่มแรงประมาณแพลตตินัมขึ้นไปก็เริ่มเล่นเป็นกันแล้วนะ แต่ก็ไม่ถึงกับตึงมือมากแต่เริ่มเล่นเป็นนะครับประมาณนั้น นี่นะ เจอนี่หน่อยเป็นไงฮึบ ฮึบปุ๊บปุ๊บโจมตีครั้งที่สามนี่เนี่ย โคตรเท่ ผมนี่เป็นลูกพี่หลงของเรา ฮาคิที่แข็งแกร่งนะครับ นี่นะเพิ่มเกาะปุ๊บ โอ้ยป้อมป้อมป้อมโอ้โห เมงูมิมีกลางอาณาเขตแน่เลยมีจริงด้วยโอเคฮะสำหรับคลิปพูดไปด้วยเนี่ยเล่นไปด้วยนะครับผมก็อันนี้ทดลองดูแล้วกันนะว่ามันจะโอเคไหมนะสำหรับใครที่ชอบก็นะคอมเมนต์เอาไว้นะครับว่าชอบกดไลค์หน่อยก็ดีนะ thank you หลาย <laughs> ฝากขายช่องด้วยนะจ๊ะ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับเข้ามารับชมรับฟังกันนะครับที่ผมเล่นนะผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับสำหรับลูกพี่หลงของเรานะครับเป็นไงบ้างเท่หรือเปล่านะครับยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเซบายครับผมสวัสดีครับ